ไหนทำหน้าอยากมีแฟนนี่ ฮะ
นี่
นี่ นี่กระดิกนิ้วมาเลยไง
ใช่
ไหนแฟนชื่ออะไรบ้างเล่าให้ฟังดิ ฮะ
ตาโออีอูอาทำไม
แฟนแฟนแปลว่าอะไรมาอยู่แฟนแปลว่าอะไร
แปลว่า แฟนแปลว่าอากิกอาโกอากา
แฟนแปลว่าอากิโกกา
ใช
แล้วแฟ่นมีหน้าที่ทำอะไร
อาชีพอะมี มีมีคุณหมอมีช่างแล้วก็มีตำรวจ
หรอ
ใช่ ฉันต้องเอาแว่นให้เขา ฉันต้องใส่เอาไว้เพราะเขาจะถอดออกมา
ให้เขาไหมเนี่ย
ให้ส
เอาให้เขาไปเลยหรอ
ิ ใช่
สายเปย์เกินไปเปล่า
ไม่หรอกเขาจะพูดว่าโอ๊ยสายดักกันไปมานี่มานี่อย่าฉันพาไป อย่างนี้แหละ
ฮะ
สายแบบแต่สายดักไปว่า ใส่ชุดสีดำแหม
อ๋อ
มันไม่ต้องซื้อชุดสีดำสายดำแหมแล้วก็แล้วแล้วก็ถุงมือแล้วก็ถุงมือแล้วก็แล้ว แล้วก็รองเท้าแบบเท่ๆแล้วก็แล้วก็มีไฟ
แต่ถ้าเธอใส่เยอะอย่างเงี้ยเขาจะไม่ว่าเธออวดหรอก
แล้วก็แล้วก็หมวกด้วย
ฮะมาโย แล้วถ้าเธอใส่แหวนเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะไม่ว่าเธออวดหรอก
ไม่หรอกเขาจะเขาจะถอดแบบนี้
แล้วเธอให้เขาไหม
ให้สิเขาบอกว่าสาย dark อย่างนี้ เขาไม่เขามาเขาบอกว่าไม่ใช่สายเบลถ้าถ้าสายเบลอ่ะมันสวยถ้าสาย dark อ่ะมันหล่อ
อ๋อ แล้วสายอะไรดีสุด
สาย dark ดีสุดไงแต่ว่าถ้าสายเบลอ่ะมันก็ดีสุดกว่า
<laughs> สรุปว่าอะไรดีสุดกว่า
เอาก็สาย dark
เอาที่สุดของเธออะ
สาย dark ดีสุด
ห้ามดีดตาคนอื่น ถ้าทำคนอื่นอ่ะเขาถ้าตาเขาบอดเขาตาหนูไปเลยนะ
ค่ะ
หนูก็ไม่มีตาข้างนึงอ่ะ
หนูก็แล้วหนูเอาตามมามีมาแม่
ไม่มันมีไม่ให้
ทำไม
ทำไมต้องให้อ่ะตาใครตามัน
ขี้เกียจ เบื่อจังเลยไปหาแฟนดีกว่า เบื่อคนขี้เหงาแล้วเบื่อคนแบบนี้แหละ ไปหาสายดาว เสร็จแล้วฉันจะไปหาอย่างนี้แหละเธอไม่ต้องสนใจ
โอ้โอ้ คอยเมียคอยเมียคอยปวดหัวคอยเมีย คอยเมีย ใครอยากสั่งของนะคะ add ลิงก์ไลน์หน้า TikTok มาเลยนะคะคอยปวดหัวคอยไปลงคลิปกันด้วยพี่น้อง ใครอยากลดน้ำหนักได้เหมือนซ้อฝันนะคะ จาก แปดสิบสอง นะ ก่อนคลอด
ได้แล้ว
แปดสิบห้า ปัจจุบันนี้น้ำหนัก ห้าสิบสอง นะคะ ลูกค้าสนใจอยากสั่งซื้อสินค้า add ลิงก์ไลน์หน้า TikTok มาเลยนะ มีของพร้อมส่งนะคะ
ถอดทำไมอ่ะ
อย่า ไป ไป bye bye พี่ก่อน เออ คนนี้ไง